สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะในคลิปนี้เราจะเล่นตี้แบบ PVP นั่นเองโดยปาร์ตี้อยู่ด้านซ้ายที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับโดยอันนี้เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ PVP Real Time พร้อมบอกเหตุผลนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมผมเลือกปาร์ตี้แบบนี้ขึ้นมาเนาะเนื่องจากว่าตัวละครโซล่ากับในส่วนของแอสตาเนี่ยมีล้าง barrier เอ้ยล้างอมตะด้วยกันนะฮะเนี่ยแล้วตี้อันเนี้ยเราเจอบ่อยมากครับอ่าวิลเลียมอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเป๊ะๆเลยแบบบ่อยจริงๆอ่ะบ่อยแบบบ่อยจัดๆเลยอ่ะดังนั้นก็น่าจะเป็นอีกเรียกว่าเป็นตี้แก้ทางแล้วกันถือว่ามาแฉมาบอก <laughs> แล้วแต่แล้วแล้วแต่มุมมองเลยโอเคอย่างแรกเลยก็เอาในส่วนของค่าวิลเลียมไปก่อนนะครับไม่มีอะไรต้องมากมายเนาะอ่าไม่ตายไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าหลักๆอ่ะอย่างที่คุยตอนนี้คือแอสซ่ามันแพ้อะไรบ้างเนาะหนึ่งคงกระพันครับสองแพ้ล้างอมตะดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องมีทั้งเอ่อโซละกับในส่วนของยูโน่เข้ามาเพราะว่ามันจะช่วยในส่วนนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวรออีกฝ่ายเขาแป๊บหนึ่งคืออย่างเงี้ยให้อธิบายแบบง่ายๆอ่ะแอสซ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นปะแอสอ่ะโอเคถ้าเป็นเงี้ยคือเราชนะแล้วถ้าอีกอันนี้คือเรียกว่าอีกฝ่ายพลาดนะครับคุณเห็นสัญลักษณ์ไม่ยอมแพ้ไหมถ้ามีเมื่อไหร่แอสซ่าโดนคือตายตายทันทีนะครับแล้วทีเนี้ยมันมีปัญหาต่อมาก็คือว่าแอสซ่ามันมีคงกระพันเห็นปะดังนั้นตอนนี้เราฆ่าไม่ได้ผมเลยเอายูโน่มาแก้ไงชัดเจนยังชัดยังอ่าอ่าอันนี้ตอนนี้เขาคงกระพันไม่มีแล้วนะตอนนี้ไม่มีนะครับแต่ถามว่าเราจะเล่นไหมเราฆ่าแอสตาได้เลยนะนี่เราฆ่าได้แล้วนะโอเคเราฆ่าได้ก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรละอันนี้เอาเป็นในส่วนของตัวนี้ไปวืบเดี๋ยวถึงตาแอสตาผมฆ่าเรียบเลยนะเอ่อเฮ้ยไม่ได้นี่นี่หว่าลืมโอเคใช้ท่า ulti ไม่ได้อ่าอ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ่อแอสตาหน้าเราน่าจะโดนฆ่านะครับอันนี้เขาใช้ท่า ulti อย่างแน่นอนอ่ะใช้ก่อนปึ๊บปึ๊บปิดกั้น barrier นะครับโยยุโยยุโยยุตีหน่อยผมลืมไปฮะว่าแอสตามันจะต้องใช้ท่า ulti ใส่แอสตาลืมอ่าโอเคเขาตียูโน่ครับตายแอสตาพอดีตายแอสตาพอดีอ่าถ้างี้คือรอดนะครับอ้าวชาลอตลัดเทิร์นอ้าวโอเคอย่างนี้จบเลยแอตตาครับ ulti เนาะที่เหลือลุ้นนะครับเพราะการ์ดผมไม่ไม่ใช่ห้าดาวนะอ่ะถ้าห้าดาวได้ได้เธอพิเศษแต่ผมไม่ห้าดาวนะครับทีนี้ก็ปุ๊บปรับจบเลยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยเรามีทั้งสองตัวเลือกครับคือเราใช้แอตตาในการล้างค่าก็ได้หรือเราใช้ในส่วนของตัวละครโซละก็ได้หรือตัวละครยูโน่ก็ได้ซึ่งแต่ละตัวเรียกว่ามันมา support กันละกันนะเนื่องจากว่าเราเจอแอสตากันแบบ กระหน่ำอ่ะเออตอนนี้มันเจอแบบเยอะจริงๆดังนั้นก็เลยแบบอยากหาปาร์ตี้ที่สามารถกันได้เนาะส่วนก่อนหน้านี้ที่ผมลงคลิปไปเนี่ยมันเป็นในแนวที่แบบว่าเออเล่น PVP แบบบอท อันนั้นแบบตั้งทีมบอทอันนั้นเล่นได้ครับแต่ว่าถ้าเจอแบบ PVP เนี่ยปาร์ตี้มันจะคนละแบบเราเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะไม่งั้นมันจะมีปัญหาเนาะอ่ะโอเคถ้าเจออย่างนี้คำแนะนำคืออย่าเพิ่งตีแอสตานะครับตีตัวแบบ damage หรือว่าตีชาร์ลอตหรืออะไรก็ได้ครับ อ่ะผมขอตีนี่นะ ปึ๊บ แม่งไม่ตายละ damage ผมไม่ถึงไง <laughs> คือตัว M Attack ผมอะของมันไม่ถึงเว้ยแต่ก็ไม่มีปัญหา ถ้าเขาตีเราแล้วติดในส่วนของไม่ยอมแพ้นะ ก็ชนะเหมือนเมื่อกี้เลย ดังนั้นคำแนะนำคืออย่าอย่าตีใครก็ได้ให้ติดไม่ยอมแพ้นะครับ ไม่งั้นแพ้นะ อ่าโซละตายไปก่อนครับถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้โอเคเล่นนี่ก่อน โอ้โหจะตายก็ไม่ตายเนาะ ยูโน่เราคงกระพันอยู่นะเดี๋ยวฆ่าในส่วนของชาร์ลอตไปก่อนนะครับหรือวิลเลียมดีวะ เอาวิลเลียมดีกว่า ปึ้งคงกระพันไปอ่าโอเค อันดับต่อไปคือตัวละครชาร์ลอตนะครับแล้วเดี๋ยวที่เหลือรอลุ้นว่าตีแอสตาไหมนะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเสียท่า ulti ไปละ เอ่อปึ๊บโอ้โหยังจะไม่ตายอีก นิดหนึ่งก็ไม่ได้คือตอนนี้ต้องรอให้อีกฝ่ายตีเราจนกว่าจะติดสถานะไม่ยอมแพ้นะตอนนี้ถ้าติดไม่ยอมแพ้ ulti ใส่ตายเลยนะครับ อ่าตายแล้วหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้อมตะเขาเสียหายเรียบร้อยนะ อ่ะถึงตาลาตัวละครโนเอลเดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนของคงกระพันนะครับถ้ารอดนะอ่ะโอเคอันนี้คือไม่รอดนะครับ เขาเขาติดไม่ยอมแพ้แล้วด้วยดิทำไมตัวมันบางอย่างวะ จริงๆมันน่าจะไม่ติดนะ ตัวบางเกินอ้าว ชิบหายงี้แพ้สิครับเอ้ยทำไมผมไม่ตีนี่วะ เธอพิเศษเธอพิเศษหน่อย การไม่ห้าดาว อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเราได้ไอ้นี่อยู่ดี โป๊ะเข้าไปจบ อ่ะเป็นประมาณนี้แต่จริงๆเมื่อเมื่อกี้ควรตี <laughs> ควรตีแอสท่านะลืมลืมแต่ไม่ตีก็ได้อ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันถือว่าเอา เอ่อปาร์ตี้มาให้ดูสำหรับเล่น PVP ก็คือเล่นอย่างนี้ได้เลยเรียกว่าเป็นการแก้ทางเนาะหรือหรือหากเพื่อนๆมีปาร์ตี้อื่นที่คิดว่าดี แนะนำกันได้แนะนำได้เลยเพราะว่าตอนนี้คือผมพยายามหาปาร์ตี้ที่มาดักให้เนาะส่วนตี้ฟ้าก่อนหน้านี้ที่คิดคือไม่ได้ว่ะเพราะว่าจะโดนในส่วนของถ้ามัน stun ไปก่อนพอ stun เนี่ยในส่วนของชาร์ลอตก็โต้กลับไม่ได้พอโต้กลับไม่ได้ก็จบจบข่าวเลยอะไรเงี้ยคือตัวรักมันต้องมีโต้กลับเนาะพอไม่มีโต้กลับก็ไม่เก่งอีกอะไรเงี้ยก็อ่ะหวังว่าน่าจะเคลียร์ชัดๆนะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ